สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมาแนะนำตัวรถ ที่เข้าใหม่นะคะ เป็นคันนี้เลย Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นเครื่อง 2.4 ตัว J ปี 2019 นะคะสำหรับคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 559,000 บาทนะ เดี๋ยวพามาชม รอบคันของคันนี้กันเลยสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ พร้อมกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็เป็นรางผึ้งแบบนี้นะ มีโลโก้ของ Toyota นะคะ ทะเบียน 2ขอไข่ยอยักษ์9613 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพด้วยที่สำคัญตัวนี้นะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เดิมแท้จากโรงงานเลย เป็นสีเทาดำเลยนะ ลูกค้าที่กำลังหาอยู่นะคะ คันนี้ลูกค้าได้แม็กด้วย ได้แม็กน็อต5รูนะคะ แบบนี้เลยบอกเลยว่าสภาพตัวแม็กนะคะใหม่กริบแล้วก็ตัวยางนะคะ ดอกยางก็ยังใช้งานได้อีกประมาณ ปีกว่าถึง 2 ปีเลยนะ เพราะว่าตัวยางก็ถือว่าได้ปี 19 นะคะ โช้คภายในเดิมๆนะคะ มีจุดแต้มสีนะคะ จากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมไม่มีบุบบิดเบี้ยวบิดเบือนนะ และที่สำคัญตัวรถก็ได้ปีใหม่ด้วย ตัวนี้นะคะมาพร้อมโลโก้ Hilux ด้านข้าง ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ กระจกของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย คันนี้ติดคิ้วกันสาดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ที่สำคัญติดฟิล์มให้รอบคันเรียบร้อยเช่นเดียวกัน กระจกเดิมๆนะคะ มีโลโก้โตโยต้าแบบนี้เลยนะคะ มีตัวแผงกันรอยให้นะคะ เป็นโครเมียมเงาๆเลย บอกเลยว่าเดี๋ยวปรับสภาพอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เตรียมรถอีกครั้งหนึ่งรับรองว่าใหม่กริบแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นตัวเตี้ยนะคะ เป็นตัวเตี้ยนะ4ประตูตัวเตี้ย ลูกค้าที่อยากได้นะคะ ต้องแนะนำเลย เพราะว่าสภาพเขาสวยใหม่กริบมากๆ ตัวแม็กไม่มีชำรุดบุบบิดเบี้ยวนะ ที่สำคัญได้แม็กใหม่ด้วย แม็กซิ่งด้วยนะคะ โครงสร้างด้านในเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตทุกจุดอยู่ครบนะคะยางอะไหล่อยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะ ยางอะไหล่ก็ติดตั้งมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวปรับสภาพมารับรองใหม่กริบแน่นอน เพราะว่าตัวรถนะคะ อาจจะยังไม่เรียบร้อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเตรียมให้นะคะ รับรองว่าเรียบร้อยเลย นี่มีโลโก้นะคะของ Toyota ด้านหลังนะคะ ที่จริงตัวนี้มันจะเป็นตัวแปะผ้าใบที่ครอบปิดมานะคะ ตัวนี้เดี๋ยวทำความสะอาดใหม่นะคะ แล้วก็ลูกค้าที่อยากจะได้ผ้าใบที่ปิดตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดตั้งมาได้เพิ่มนะ body liner ด้านหลังนะคะ ไม่มีแตกชำรุดแต่อาจจะมีคราบสกปรกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวล้างทำความสะอาดรับรองว่าใหม่กริบแน่นอน ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะคะ ด้านหลังของตัวรถแบบนี้เลยนะ ทะเบียนนะคะก็ไม่มีบุบบิดเบี้ยวนะ โครงสร้างตัวรถนะคะเดิมๆ นี่สำหรับคันนี้นะคะมีสติกเกอร์นะคะของตัว Z Edition ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ยังติดอยู่นะคะ ไม่ได้หลุดแล้วก็ไม่ได้หายไปไหนนะ ตัวยางได้ยางดันลอปปี 19 สัปดาห์ที่ 27 นะคะ ตัวนี้เห็นได้ชัดเลยทั้ง 4 เส้นนะคะ เป็นยางดันลอปหมดเลยนะ บอกเลยว่า ทุกอย่าง body นะคะเดิมๆ โครงสร้างด้านในก็เดิมๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลย เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบแบบเดิมๆนะคะ มาพร้อมกับตัวเลขเครื่องเลขถังนะคะ ที่ไม่ได้ตัดต่อนะคะ ทุกอย่างนะคะ ตรงกับสำเนาหมดเลยนะ ลูกค้าสามารถเช็คได้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัว คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย โลโก้โตโยต้าแบบนี้เลยนะคะ ทุกจุดเป็นกระจกเดิมหมดเลยนะคะ ทั้งหมดนะ รอบคันของตัวรถเลย ยางเส้นสุดท้ายเส้นที่ 4 นะคะ ก็เป็นยางปี 19 นะคะ ตัวยางนะคะ ไม่มีชำรุดฉีกขาดแตกหรือร่องรอยใด ๆ นะ แต่ว่าอาจจะมีในส่วนของคราบตัวรถที่อาจจะต้องล้างทำความสะอาดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทางเอิญจัดการให้รับรองว่าก่อนลูกค้ารับรถนะคะ ใหม่กริบแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ หัวน็อต5รูนะคะ ได้แม็กแต่งซิ่งมาเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับตัวโช้คภายในตัวรถนะคะ มีจุดแต้มสีจากโรงงานนะคะ โครงสร้างเป็นโครงสร้างเดิมนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ สี่มุมของตัวรถเลยนะ นี่บอกเลยว่า body เขา เป็นรถที่น่าใช้งานมากๆนะคะ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของภายในคันนี้กัน คันนี้นะคะได้ในส่วนของแผงประตูรถนะคะ มีที่อิงไหล่ตรงนี้ให้นะคะ จะเป็นหนังเทียมนะคะ ตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวกระจกออโต้ คนขับฝั่งอื่นกดได้ปกติทั่วไป มีตัวล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ มาพร้อมกับกระจกพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับออโต้ปรับอัตโนมัติเลย ถือว่าสะดวกสบายในการขับขี่มากๆ โครงสร้างตัวรถนะคะ หัวน็อตของประตูนะคะ เป็นหัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดก็ยังอยู่ครบนะคะ ตัวนี้นะ โครงสร้างนะคะเม็ดอาร์คนะคะ ทุกอย่างนะคะ อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีกลับสีนะ ลูกค้าขาเป็นสีเดิมนะคะ จากโรงงานเลย ตัวนี้นะคะ หัวน็อตเป็นหัวน็อตเดิมๆเลยนะ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนะคะ โครงสร้างไม่มีบุบบิดเบี้ยวบิดเบือนนะ เป็นแบบเดิมๆที่สำคัญที่จริงเขาไม่เคยถอดนะคะ แต่ว่าอันนี้มันแน่นมากๆ นี่ คันนี้นะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว J นะคะ จะยังไม่มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะ ทั้งสองฝั่งเลย หน้าปัดของคันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ให้ลูกค้าดูหน้าป้ายของสคบเลยตัวนี้นะคะ ราคา 559,000 บาท 2.4 ตัว J ปี 19 ไมล์ 60,000 เท่านั้นนะคะ เป็นเครื่องดีเซล กระบะดีเซลตอนนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ ลูกค้าขามาพร้อมกับตัวจอนะคะ ที่ลูกค้าก็ได้เป็นตัวจอแบบกดปุ่มนะคะ นี่ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย มีโหมดประหยัดน้ำมันนะคะโหมด power นะคะ ลูกค้าที่หารถสเปคนี้อยู่นะคะ ต้องแนะนำเลยเพราะว่า body ทุกอย่างเขาเดิมๆนะคะ ที่สำคัญคันนี้ได้เบาะหนังสีดำตัดตะเข็บด้ายสีแดงด้วย แบบนี้เลย ตัวเบาะใหม่กริบมากเลยนะคะ พามาชมนะคะในส่วนของบอดี้ด้านหลังคันนี้กัน สำหรับบอดี้ด้านหลังคันนี้นะคะ ลูกค้าได้กระเป๋าจิงโจ้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มาพร้อมกับบอดี้นะคะ ที่สามารถนั่งด้านหลังได้นะคะ อีก3คนเลยที่สำคัญถ้าออกต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถใช้ที่อิงไหล่ได้นะ ที่จริงมันมีที่อิงไหล่อยู่นะ นี่โอ้โหใหม่กิ๊บเหมือนไม่เคยเปิดเลยนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่า บอดี้ด้านในได้เป็นเบาะหนังนะคะ ข้อดีคือดูแลง่ายรักษาง่ายทำความสะอาดก็ง่ายเช่นเดียวกันนะคะ เพดานด้านบนนะคะไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใดๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเพดานด้านบนไม่มีร่องรอยการฉีกขาดด้วย และก็ไม่มีอักขระใด ๆนะคะ ไม่มียันนั่นเองนะคะ ลูกค้าขานี่บอดี้เขาเดิมๆเลยนะ สำหรับตัวเบาะนะคะ ก็สามารถ พับยกขึ้นมาได้นะ นี่ พับยกมาได้นะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะ ลูกค้าจะใช้ขนของขนสัมภาระภายในก็ได้เช่นเดียวกัน โครงสร้างก็เดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้นี่ไม่เคยแกะเลยนะ ลูกค้าขานี่ไม่เคยแกะเลย เม็ดอาร์คนะ ให้ลูกค้าดูเห็นกันแบบนี้เลยนะคะ ว่าไม่เคยกลับสีมานะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ไม่เคยสาดสีมานะ เป็นสีเดิมๆเช่นเดียวกันเม็ดอาร์คทุกจุดนะคะ อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะบอกเลยว่าสภาพตัวรถสวยๆเดิมๆโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะคะ ราคาก็ถูกด้วย ค่างวดในการผ่อนคันนี้นะคะ เริ่มต้นเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าที่อยากจะออกรถแบบ0 บาทฟรีดาวน์ออก 0%ได้เลยนะคะ เพราะว่ายอดจัดไฟแนนซ์คันนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้ลดเหลือมากๆ ที่สำคัญนะคะ มีในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษให้กับลูกค้าด้วยเลย ในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเป็นลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ มีประวัติการผ่อนสินเชื่อมากถึง 13 เดือนขึ้นไปหรือ 6 เดือนหรือ 12 เดือนนะคะ ก็สามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ 4 ปีอยู่ที่ 2.79%นะคะ 5 ปีอยู่ที่ 2.99% 6 ปีก็สามารถผ่อนได้นะคะ 3.89%ถ้าได้สูงสุดคือ 7 ปี 84 งวดนะคะ ค่างวดก็ถูกลงมาอีกนะคะ ดอกเบี้ยก็ถูกด้วย 4.29%เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ยังว่างอยู่นะ ลูกค้าก็ได้สเปคเดิมๆนะคะ แต่ว่าได้แม็กนะคะที่แต่งซิ่งมานะ คันนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากออกรถนะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 0971693884 แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ เอิญใช้เบอร์เดียวแล้วก็ไลน์เดียวนะคะ คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ มีรถมาอัปเดตให้ลูกค้าชมเรื่อยๆนะคะ ติดตามเอิญไว้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ